เซลล์ในร่างกายคุณแก่ลงเร็วกว่าปกติถึง สิบ ปี เพียงเพราะความรู้สึกหนึ่ง ความเดียวดายไม่ได้กัดกินแค่จิตใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลลึกซึ้งถึงระดับเซลล์อีกด้วย นักวิจัยพบว่าความเหงาเรื้อรังส่งผลต่อความยาวของเทโลเมียร์ เทโลเมียร์เปรียบเสมือนปลอกพลาสติกหุ้มปลายเชือกรองเท้า หากปลอกนี้สั้นลงมาก เซลล์ก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ร่างกายจะตอบสนองต่อความเหงาคล้ายกับการถูกคุกคาม ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานเกินจำเป็น และผลิตสารอักเสบออกมา สารอักเสบเหล่านี้ทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อทั่วร่างกายช้าๆ มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำพบว่าความเหงาเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้มากถึงร้อยละยี่สิบหก ผลกระทบนี้เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่วันละ สิบห้า มวนเลยทีเดียว คนโสดที่อยู่ท่ามกลางเพื่อนมากมายก็อาจรู้สึกเหงาได้ สิ่งสำคัญคือคุณภาพของความสัมพันธ์ไม่ใช่จำนวน การสร้างความผูกพันที่แท้จริง จึงเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดี ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ